ก็ยังอยู่มันยังไม่ได้หนีไปไหน แล้วทำไมไปตอแหลล่ะฮะ ตอแหลบิเกียนตอแหลคุณเนี่ยไปหมดบ้านแล้วตอแหลแล้วก็บอกว่าเนี่ยอีเพจหนึ่งที่ไปออกโหนกระแสก็บอกว่าเนี่ยคนหมดเกลี้ยงก็มาแหกตาดูค่ะก่อนจะโพสอะไรนะกูไม่ได้เข้าข้างตักดุงกรกนกนะคะเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดกค่ะมันไม่เคยโทรหากู2 ปีกว่าไม่เคยจ้างกูทำงานนะกูอยู่แบบอดอยากค่ะแก่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็วันนี้เราอยากจะมาพิสูจน์เพราะว่าพวกมึงก็ไปกล่าวหากูไปด่ากูทั้งประเทศเลยบอกว่าอีนี่มันเลวมันร่วมกับตักกรกนกไปหลอกลวงคนผู้เสียหายซื้อทองฉันก็เลยมาดูว่าตั๊กเนี่ยมันขนเอาไปหมดเพราะเราเคยมาบ้านนี้ครั้งหนึ่งตอนที่เขาจ้างฉันมาเยี่ยมบ้านเขาอะพี่เราไม่ได้จ้างฉันไปไลฟ์ขายของแล้วพาฉันไปดูร้านทองพาฉันไปดูโกดังมันขายเก็บโปรตีนอะ เป็นล้านล้านกล่องเลยอะแล้วก็พาไปบ้านมันสวยมี chandelier แล้วก็มีพนักงานอะที่ทีมรีวิวอะต้อง8 คนแล้วก็พามาบ้านนี้ไปดูห้องนอนมันที่มีกระเป๋า ฉันก็เลยมาดูว่าไอ้ตั๊กมึงหนีจริงป่ะก็ยังอยู่นี่ตอแหล
แล้วติดต่อได้ไหม
สร้างกระแสหิวแสง
แล้วตัวพี่ลีน่าจังติดต่อได้ไหมครับคุณตั๊ก
เขาโทรมาหาฉันพี่
อา
2 วันก่อนฉันนอนอยู่บนเตียงเพราะฉันร้องไห้จนไม่สบายร้องไห้3 วันจนป่วยซึมเศร้ามันก็โทรมาแม่ แม่เห็นหนูเห็นแม่ร้องไห้ไม่มีข้าวกินหนูจะให้คนเอาข้าวมาไม่ต้อง3 ทุ่มแล้วกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันมาปล้นกูมาฆ่ากูกูมีแกงอยู่ในตู้เย็นกูแดกไม่ลงกูไม่สบายกูร้องไห้ เขาก็เลยบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องปกป้องหนูนะเดี๋ยวพวกเขาก็ด่าแม่แล้วแม่ก็ร้องไห้อีกเขาพูดอย่างเงี้ยแม่หนูไม่ทำธุรกิจแล้วหนูเลิกทำเนี่ยหนูป่วยหนูนอนโรงพยาบาลเนี่ยสายอะไรเนี่ยระยงระยางหมดเลยแม่รู้หรือเปล่าไอ้พี่หนุ่มโหนกระแสให้เลขาเขาชื่อคุณโรสอ่ะโทรมาเตือนหนู3 วันแล้วขอร้องให้หนูไปออกโหนกระแส แม่บอกมึงอย่าไปออกมึงเห็นไหมเนี่ยมึงตายเนี่ยมึงจะต้องติดคุกมึงจะเจ๊งตั้งหลายร้อยล้านนะจะถูกยึดทรัพย์หรือเปล่ามึงยังไม่เข็ดเหรอบอกแม่แต่อย่างน้อยหนูก็ได้พิสูจน์นะว่าทองหนูไม่ปลอมมันยังคิดอย่างนี้อีตั๊กเนี่ย แต่ฉันบอกมึงไม่ต้องไปช่วยเหลือใครอีกนะมึงโดนเนี่ยละคุณหมดมานี่ไงป๋าเบียร์เขาก็บอกว่าไม่ห้ามหนูช่วยแต่หนูว่าชอบไปช่วยคนบอกผัวมันก็ห้าม ฉันก็บอกว่าอีเด็ก2 คนนั้นน่ะถ้ามึงไม่จ้างก็ไม่มีคนจ้างหรอกขี้เลยจะตายห่า
โทษนะครับ
มันเปิด speakerphone ไงแล้วก็มีเสียงผู้ชายหัวเราะแต่ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร
โทษนะครับ
มันไม่ได้ video call มันโทรมาหาเราเรานอนอยู่บนเตียงฉันไม่เคยโทรไปหามัน
พี่ลีน่าเห็นเมื่อกี้พูดว่าตัวคุณตั๊กเนี่ยตอนนี้ป่วยอยู่
ก็มันพูดนะมานอนอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่หายไปไม่ได้ออกสื่อเลยเนี่ยเพราะว่าป่วย
นอนอยู่โรงพยาบาลป่วยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ป่วยด้วยโรคอะไรทราบไหม
นะ คือตอนนั้นน่ะฉันกับคนแก่กลางคืนนอนไม่หลับก่อนที่จะเป็นข่าวดังฉันก็ถ่ายติ๊ก